คุณสวยอยู่ในสายนะคะ คุณสวยจากกรุงเทพค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ มีแม่บ้านเป็นต่างด้าวเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วยังไงคะ
เสร็จ เราเคยทุกปีเนี่ยทุก2 ปีเราจะซื้อประกันสุขภาพให้เขานะคะที่โรงพยาบาลนพรัตน์ปรากฏมาปีนี้วันที่31มีนาเนี่ยมันเป็นวันสิ้นสุด
ค่ะ
ของประกันเนี่ยนะคะเราก็จะไปซื้อต่อให้เขาอีก2 ปีถูกไหมคะปรากฏว่าทางโรงพยาบาลก็แจ้งมาว่ายัง ไม่ขายให้เพราะเนื่องจากยังไม่ได้รับมติมานะคะดิฉันก็เลยโทรเข้าไปเช็คที่กรมแรงงาน กรมแรงงานก็บอกว่าเดี๋ยวคอยเดือนพฤษภานะจะแจ้งอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ก็เลยอยากจะทราบว่า เขาจะเปิดให้เราซื้อประกันสุขภาพได้เมื่อไหร่อะค่ะ
อืม
เราก็เลยคือทุกที่ผ่านมาเนี่ยทุกๆ2 ปีเนี่ยเราจะซื้อได้หมด พอเขาหมดเราก็ซื้อหมดแล้วก็ซื้อไงฮะ ซื้อประกันสุขภาพให้เขา2
ค่ะ
ปีนี่ 3,800 นะคะคือถ้าเขาซื้อ
ค่ะ
อืม
ประกันไว้ให้เขาว่าถ้าเขาเป็นอะไรเงี้ยเขาก็ไปโรงพยาบาลได้เลยโดยก็ยื่นบัตรเหมือนเสีย30
อ๋อ
บาทอะค่ะ
ค่ะ ต่างด้าวนี่ถูกต้องตามกฎหมายปกติเคยทำได
ถูกต้องเสียแต่ถูกต้องค่ะ
้
ต้องถูกต้องค่ะถ้าไม่ถูกต้องซื้อไม่ได้อยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
คือมีพาสปอร์ตมีวีซ่ามี work permit
อืม
แล้วตอนนี้มันยังไงยังตอนนี้มันครบอายุแล้วเหรอ
ค่ะ
ครบ2 ปีแล้วใช่ไหมคะ
ครบแล้วค่ะ ครบแล้วค่ะ31มีนาเนี่ย แรงงานทุกคนนะในเมืองไทยเนี่ย
แล้วเขาผ่อนผันไปถึงไหนตอนเนี้ย
ใน เขาไม่ผ่อนผันน่ะเขาบอกเลยว่าเขา ยังไม่เปิดให้ซื้อ เราก็เลยงงว่าถ้าไม่เปิดให้ซื้อสมมุติถ้าเกิดแรงงานเราเกิดป่วยเกิดอะไรเงี้ยเราไปโรงพยาบาลเราก็ต้องเสียเงินถูกไหมฮะแต่ถ้าเรามีประกันเนี่ย
อืม
อืม
มันก็ cover อยู่ในนั้นแล้วคือ 3,800 ใน2 ปี
อืม
ก็เลยอยากจะรบกวนถามว่า
พี่
ช่วยถามกับทางแรงงานหน่อยได้ไหมฮะว่าเมื่อไหร่ถึงจะเปิดขาย
อืม
อืมพี่มีกี่คนอ่ะเนี่ยตอนนี้เป็น
ที่
ลูกบ้านเป็นคนงานบ้านเหรอ
มีหนึ่งคนค่ะมีหนึ่งคนค่ะซึ่งอยู่กับเรามาต้อง6-7 ปีแล้วค่ะคือทุกๆ2 ปีเนี่ย เราก็จะต้องซื้อประกันให้เขา ซึ่งจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย เขาคือเมื่อก่อนเนี่ยกฎหมายมันระบุว่าต้องซื้อถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
บางคนเขาก็ไม่อยากซื้อแต่พอไม่ซื้อเนี่ยเขาก็จะไม่ต่อวีซ่าให้นะไม่ต่อ work permit ให้นะฮะเมื่อก่อนมันเป็นอย่างนั้นแต่มาเที่ยวนี้ดิฉันงงมากเลยว่า
อืม
ไม่ซื้อก็ต่อได้แล้วก็จริงๆเราอยากซื้อเพราะเรามีความรู้สึกว่ามันเหมือนกับเราให้สวัสดิการกับเด็กของเราไงฮะแล้วเราไม่ต้องไปรับผิดชอบมากกว่านั้นแล้วก็คือหมายว่าถ้าเขาเป็นไรเนี่ยเขาก็ไปโรงพยาบาลนพรัตน์ เพราะเราซื้อของโรงพยาบาลนพรัตน์ เพราะบ้านอยู่ใกล้ไงฮะอยู่หัวหมาก
อืม
ค่ะตอนนี้ก็เลยร้อนใจว่า
ครับ
ยังไม่เปิดให้ซื้ออีกเหรอเนี่ยจริงแล้วตอนนี้มันมีโควิดไงฮะแล้วก็แบบไม่สบายใจอ่ะ <laughs> แต่เขาก็ไม่ได้ออกไปไหนเราก็เป็นห่วงอะนะฮะก็เลยร้อนใจว่าโทรถามให้คุณถนอมช่วยถามทางแรงงานให้หน่อยว่าเมื่อไหร่จะเปิดซื้อแต่ดิฉันถามเพื่อนๆบางคนนะฮะเขาบอกเขาเปิดขายนะแต่นู้นเนี่ยอยู่แถวนครชัยศรีนครปฐมโรงพยาบาลอะไรทางนู้นน่ะตอนนี้บ้านเราเนี่ยอยู่ตรงนี้ถ้าเกิดป่วยเราต้องพากันไปทางนู้นเหรอเราก็ไม่ไหวอะถูกไหมคะ
อืม ค่ะ อืม
เราก็เลยงง
อืม
นะคะค่ะยังไงรบกวนฝากถามหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องฝากคำถามไว้ฝากคำถามไว้เพราะว่าวัน
ใช่
ค่ะ
นี้วัน
นะคะ
นาใช่ก็ต้อง
วันนี้วันอาทิตย์
ต้องต้อง
ต้องวันจันทร์
ต้องเดี๋ยวนะต้องถามท
แรงงานน่ะ
างแรงงานนะ
เพราะกระทรวงแรงงานเขาเป็นคนกำหนด
ใช่ครับได้ครับพี่ครับรับเรื่องไว้นะรับเรื่องไว้นะรับเรื่องไว้ตรวจสอบให้นะ
กระทรวงแรงงาน ค่ะ นะคะขอบพระคุณมากค่ะ
อันนี้ก็
ทานข้าวหรือ
ค่ะ
คือ
ยังคะเนี่ยเหนื่อยกันทั้งวันเลยนะวันนี้อ่ะ
อืมนั่นน่ะสิ
ดิฉันฟังตั้งแต่เช้าจากทีวีแล้วก็
อืม
มา on air มาฟังอันนี้อีกค่ะค่ะ
อันนี้เราเป็นเทปนะ
ครับอันนี้บันทึกเท
ค่ะค่ะ ค่ะ
<chuckles>
ปอยู่ก็ต้องคุยกับพี่ต่อไปนะ
ค่ะ
ค่
ค่ะ
วันนี้6 ชั่วโมง
ะ
แล้วยังไง
เลยอ่ะ
ให้น้องโทรมาบอกก็ได้ค่ะ
ได้ครับได้ครับได้ครับเดี๋ยวจะติดต่อทางแรงงานนะ
นะคะ นะคะขอบพระคุณมากๆเลย
ครับผม
นะคะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีค
ขอบคุณค่ะ
ะ
รับพี่ครับสวัสดีครับ
รักษาสุขภาพนะค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณ
ครับสวัสดี
สวัสดี
ค่ะคุณ
ครับ
ค่ะ
สวย
ค่ะสวัสดีค่ะ
ทีมงานเก็บเรื่องนี้ไว้หน่อย ทีมงานเก็บเรื่องนี้ไว้หน่อย
ค่ะสวัสดีค่ะ